สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระกุไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ ไม่ทราบว่ากุไหนยุคไหนนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธยืนอย่างนี้นะคะ พี่นะคะได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ตามภาพค่ะพี่ขาเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ได้มาใหม่ค่ะ พี่ขาเป็นตะกรุดหลวงปู่หมุนนะคะ พี่ขาได้มาพร้อมซองอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ดอกละห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ขาตามภาพกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ ภาพไม่ชัดยังไงรบกวน add ไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขานะคะ ชุดนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ตะกรุดปูหมุนค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรมีเพชรสีแดงสีน้ำเงินค่ะพี่ขานะคะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ราหูอมจันทร์องค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ มีเพชรแดงๆกับสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกดอกนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ขามีห่วงแล้วก็ใส่เข้าไปในอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ จะเป็นเซตอย่างนี้นะคะ พี่ขาเชือกยาวอยู่นะคะ พี่ขาคนสมัยก่อนเขาไว้ใส่คอหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ พี่ตามภาพกันเลยนะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นมีดปากกาค่ะ พี่ขาสีเหลืองอร่ามงามตาอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ด้ามนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ สนใจยังไง add ไลน์มาได้นะคะ พี่ขาเบอร์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาพกพาสะดวกสบายนะคะ พี่จะเข้าป่าจะไปเที่ยวไหนก็ ใช้ได้สะดวกสบายเลยค่ะ พี่อันนี้เป็นตะกรุดคู่ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดคู่นี้นะคะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่อที่ไหนสร้างนะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดดอกนี้ค่ะ พี่ขาคุ้มมากเลยค่ะ พี่ขาได้ทั้งคู่นึงค่ะหกร้อยบาทค่ะ พี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเหมือนกันนะคะ พี่ขาไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ ตะกรุดดอกที่หนึ่งดอกนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นดอกที่สองนะคะ พี่ขาดอกที่สองขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ดอกที่สองนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาตะกรุดดอกที่สองค่ะพี่มันจะหมุนหมุนมองยากหน่อยนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่พี่สนใจยังไง ถ้าภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะพี่ขานะคะ แม่ค้าก็ทำให้ชัดแล้วแต่มันชัดได้แค่นี้ค่ะ พี่ขานะคะ นะคะ พี่ตามภาพกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่นะคะ สนใจยังไงก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่สามดอกเขาบอกว่าเป็นมีดตัดหมากหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะเขาบอกว่าเป็นนี่มีดตัดหมากหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ พี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทเลยค่ะ พี่ขา หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาพร้อมโอน หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะพี่นะคะตรงปลายด้ามจะเขียนพศอยู่ด้วยนะคะ พี่ขาตามภาพกันเลยนะคะ พี่ขาเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ พี่มีดตัดหมากหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาตัดหมากค่ะพี่ตัดหมากขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะพี่ หนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาตามภาพนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสีเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ด้านในจะมีสีผึ้งนะคะ พี่นะคะ ด้านในจะมีสีผึ้งอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ มองเห็นไหมคะพี่ ถ้าภาพไม่ชัดก็ add ไลน์นะได้นะคะ มีผ้าหน้าปกมีตะกรุดแล้วอะไรกลมๆไม่รู้แล้วก็ผ้ายันหรือเปล่าเนี่ยค่ะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทนะคะ พี่ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่นะคะ ข้างนอกจะเป็นรูปพระหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะคะ สภาพตามนี้เลยนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพระกิ่งนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่พระกิ่งอันนี้นะคะ พี่ขาใต้ฐานมีรอยจานนะคะ พี่ขาเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะ พี่ เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญพร้อมอันนี้นะคะพี่นะคะได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะพี่ขามีรอยจานด้วยค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เบี้ยแก้นี้พร้อมเหรียญนะคะพี่ขาเนี่ยหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเบี้ยแก้ค่ะพร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะส่วนนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อป่านค่ะพี่ขาหลวงพ่อป่านพร้อมด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อป่านเหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขาภาพถ่ายนะคะพี่ขานะคะเพิ่งได้มาใหม่นะคะเมื่อวันก่อนได้มาก็ปิดไปแล้วนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะคะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไงก็โทรมาได้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้เป็นภาพหลวงพ่อป่านด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อป่านนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่ขาแต่อาจจะมีอุดอยู่สองอุดนะคะพี่จะมีอุดอยู่สองอุดนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเลยค่ะพี่ขามีอุดอยู่สองอุดค่ะ นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะหลวงพ่อยอดค่ะส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะปิดตาแร่บางไผ่นี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้สวยมากเลยค่ะพี่ขานะคะเนื้อหาน่าศึกษานะคะพี่องค์นี้ค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหรือเปล่าคะพี่อันเล็กๆนี้ถ้าไม่ทบก็ ไม่รู้ที่แล้วกันค่ะพี่นะคะ น่าจะไม่ทราบที่ดีกว่าดีค่ะปลอดภัยกว่า <laughs> อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยหึงรูปหล่อหลวงพ่อยอดกับหลวงพ่อเดิมนี่พูดสลับกันตลอดเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขวาออกวัดบ้านกล้วยนะคะพี่ นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เอ้ยหลวงพ่อกันค่ะพี่ พ่อกันนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะ หกร้อยบาทเลยค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อกันค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่เหรียญพ่อเพชรนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเพชรหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะพี่ได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขาอีกฝั่งหนึ่งเป็นพระพุทธอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพระพุทธเหมือนกันค่ะพี่เหมือนเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ขาแต่อีกรูปร่างอีก รูปร่างลักษณะพระพุทธจะไม่เหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาเหรียญปู่เอี่ยมนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อวงนะคะพี่หลวงพ่อวงนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะ หลวงเป็นเป็นของหลวงพ่อวงนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่ปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาหลังแบบนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายนะคะพี่รูปหล่อสังกระจายองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อสังกระจายค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาเหรียญพ่อแดงนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นแหวนหลวงปู่ไข่ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่แหวนปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาแหวนปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ก็จะมีตะกรุดอย่างนี้มีเชือกอย่างนี้นะคะพี่ขาแล้วก็มีเหรียญอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อทองสุขนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ขาปิดตาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นพระบูชาขนาดเล็กขนาดตั้งโต๊ะนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหนูจำไม่ได้แล้วค่ะพี่นะคะ เป็นเหมือนหนุมานอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเป็นรูปพระพุทธแล้วก็มีตัวยันเนี่ยค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาเหรียญกลมนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสิงห์นะคะ พี่ขาอันนี้ค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมตลับไม้นะคะ พี่ขาตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมตลับไม้นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญพระนปกนะคะ พี่จะเป็นเหรียญพระนปกปู่ทิมค่ะพี่ ส่วนด้านในก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ พี่ขาสีเหลืองนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ตลับนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาตลับไม้หลวงปู่ทิมค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ขาแต่ตรงเหรียญตรงเหรียญหน้ากล่องจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่ตรงเหรียญหน้ากล่องจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่นะคะราคาเท่ากับกล่องเมื่อกี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ข้างในก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยค่ะ พี่ข้างในก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับใหญ่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้จะเป็นตลับใหญ่ค่ะพี่ขาใหญ่นะคะ พี่นะคะ ความยาวของตลับเหรอคะพี่แป๊บนึงนะคะพี่ ความยาวของตลับประมาณเก้าครึ่งอะค่ะพี่ เก้าครึ่งแล้วก็ความกว้างประมาณสี่อะค่ะพี่ ความความยาวเก้าครึ่งความความกว้างสี่ค่ะพี่นะคะ อันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ค่ะ อันนี้หนูให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ พี่ อันนี้หนูให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ พี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงก็ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ค่ะอุ้ยมีตังค์ติดมาด้วย <laughs> นะคะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทค่ะพี่ สภาพด้านในก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้แหละค่ะพี่ นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่นะคะ พี่ อันนี้จะกล่องใหญ่ค่ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขา หนูขอไว้ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่นะคะ สนใจยังไงติดต่อมาได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขา โอเคนะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขา ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่สวัสดีค่ะ